Hello, how are you? สบายดีไหมนะ ดองไว้คืนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กินทั้งเปลือกมันเลยพี่น้อง มันโยดหนี เออ มือสั่นได้เลยนี่ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายบ้านเฮาสู่คู่สู่คน มาพ้อกับสาวต่ายคือเก่าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวต่ายพาพี่พาน้องเฮามากินพี่น้อง ส้มตำปูไข่ดองน้ำปลาพี่น้อง ครั้งแรกที่กินปูไข่ดองน้ำปลาอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง เพิ่งเคยเจอพี่น้องจ๋า นี่ ปู Hello, how are you? สบายดีไหมนะคะ เนี่ย ไข่แบบเน้นๆ เลยพี่น้อง ส้มตำเผ็ดๆ อันนี้ที่ไข่มัน ดองไว้คืนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอด กินทั้งเปลือกมันเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นหยังคือกินเบิดทั้งตัวได้ อัลฟาฟาพี่น้อง ผักสลัด พี่น้องจ๋า ข้าวสวยฮ้อนๆ ฮองท้องก่อนเนาะ ย่านแสบท้อง ไข่ ไข่พี่น้อง ไข่ ฮองท้องก่อนค่ะ <laughs> มันโยดหนี เออ มือสั่นได้เลยนี่ โคตรฉ่ำ อยากจะฮ้องเพลงเป็นภาษาต่างดาวเด้เนาะ ฮ้องจั่งใด กินกับน้ำส้มตำพี่น้อง มันเผ็ดอยู่แล้วเนาะ เนาะ ฮองท้องก่อน คือมันสุดยอด แล้วก็มันนัว ดองแบบพอดีอะ แซ่บมากเลยอะ หมดข้าวไปหนึ่งถ้วยแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า มีขนมจีนแก้เผ็ดด้วยเด้อ จะบอกว่าขนมจีนยี่ห้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ แคปเอาเด้อ ว่าของมันเป็นของเวียดนามพี่น้องจ๋า แต่ว่าต้องลวกแล้วกินทันทีเด้อ เพราะว่าคันลวกแล้วแช่ไว้นะ มันจะอืด มันจะเส้นบ่เหนียว บ่นุ่ม มันเป็นขนมจีนเส้นสดเด้ แซ่บ แซ่บ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะมากินปูตัวนี้ <laughs> แกะกระดองออก ข้างในมันนะคะ กระดองก็กินได้เด้อ กระดองมัน พี่น้อง ไข่ปูฉ่ำๆ เลย ปูบ่คาว เพราะว่าเฮาดองใส่น้ำปลาแล้ว บ่มีความคาวเลยแหละพี่น้อง แต่มันนัว นัวๆ เปรี้ยวๆ จักหน่อย เพราะว่าใส่บักขาม ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำปลา ดองน้ำปลา อุ๊บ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  เสียงขนมจีน กินหมดโตเลย ขนมจีนตับหนึ่งมา กินสองคำเบิดไป <laughs> โพดโพนะพี่น้อง กินช้างบ่เหลือ กินเสือบ่อิ่มอีหลี ตัวนี้ไข่แดงดี มันบ่ต้องกินน้ำเปลือกมันก็ได้ กินทั้งโตก็ได้ แต่ว่ากินแต่ไข่มันก็แซ่บกว่ากับเนื้อมันเนาะ กินทั้งโตมันก็สิเป็นหยาบๆ จักหน่อย แต่ว่ากินได้ ครับ มัน อู้ เผ็ด คลิปนี้ไวเนาะพี่น้องจ๋า เพิ่ง 10 นาทีเอง กินไวนะ ไข่ดองน้ำปลา อู้ เริ่มเผ็ดแล้วเด้อ Spicy start to be spicy now. เหลือข้าวหน่อยนึง แซ่บได้กินกับข้าว ไข่ สำหรับผู้แข้วบ่ดีเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ต้องกัดปูแข็งๆ ยาก ถ้าผู้ใดสงสัยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเป็นหยังสาวตายคือกินเปลือกปูได้ กินได้ทั้งโตนะ คอมเมนต์ถามได้นะคะ คอมเมนต์ถามอะไรสาวตายสิตอบ แต่คันบ่มีผู้ถาม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเฉลย <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าสาวตายจะมาบอกพี่น้อง โอ้ เบิดแล้วพี่น้องจ๋า เผ็ดพร้อม แต่แซ่บค่ะ มันดีอ่ะ แต่ว่าคลิปนี้ไปไวมาไวหน่อยหนึ่ง คล้ายๆว่ามันหน่อย ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนที่ติดตามรับชมสาวต่าย ขอให้มีความสุขหลายๆ พี่น้องจ้า สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ หวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ สู่สิ่งสู่อย่าง See you next clip. See you next time. Bye bye. Take care of yourself. บ๊ายบายจ้ะ